การประท้วงครั้งใหญ่ เสียงของประชาชนในประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์โลกมิได้ถูกขับเคลื่อนด้วยการตัดสินใจของผู้นำเพียงไม่กี่คน หรือด้วยการเปลี่ยนแปลงของจักรวรรดิและอาณาจักรเท่านั้น แต่บ่อยครั้งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกลับมีจุดเริ่มต้นจากเสียงของประชาชนที่ดังขึ้นอย่างกึกก้อง การประท้วงครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการลุกฮือของชาวนาในจีนโบราณ การปฏิวัติฝรั่งเศสที่สั่นสะเทือนบัลลังก์ของราชวงศ์ หรือการเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิพลเมืองในยุคปัจจุบัน ล้วนเป็นประจักษ์พยานที่ยืนยันถึงพลังของมวลชนในการท้าทายอำนาจและกำหนดทิศทางของสังคม วันนี้เราจะดำดิ่งลงไปในประวัติศาสตร์ เพื่อสำรวจการประท้วงครั้งสำคัญที่ได้หล่อหลอมโลกที่เราอาศัยอยู่ และทำความเข้าใจถึงความหมายอันลึกซึ้งของเสียงของประชาชนที่ไม่อาจถูกกลบเกลื่อนได้ ภูมิหลังเมล็ดพันธุ์แห่งความไม่พอใจที่ค่อยๆงอกเงย การประท้วงครั้งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันที แต่เป็นผลพวงของการสั่งสมความไม่พอใจ ความเหลื่อมล้ำ และความอยุติธรรมที่หยั่งรากลึกในสังคมเป็นเวลานาน ปัญหาพื้นฐานที่มักนำไปสู่การประท้วง มักเกี่ยวข้องกับสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ การเก็บภาษีที่สูงเกินไป การขาดแคลนปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต เช่น อาหารและน้ำ รวมถึงการกดขี่ทางการเมือง การไม่ได้รับสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน และการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ ศาสนา หรือชนชั้น ยกตัวอย่างเช่น ในยุโรปสมัยกลาง ระบบศักดินาทำให้ชนชั้นขุนนางและศาสนจักร ครอบครองที่ดินและอำนาจส่วนใหญ่ ในขณะที่ชาวนาและชนชั้นล่างต้องทำงานหนักและแบกรับภาระภาษีที่หนักอึ้ง เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือโรคระบาด การเก็บภาษีที่เพิ่มขึ้น โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้คน ย่อมเป็นชนวนที่จุดประกายความไม่พอใจได้เสมอ ในอีกมุมหนึ่ง การปกครองที่ไร้ซึ่งความชอบธรรม การใช้อำนาจเผด็จการ การปิดกั้นการแสดงออกทางการเมือง และการละเมิดสิทธิมนุษยชน เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประชาชนรู้สึกไร้หนทาง ยิ่งรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจเพิกเฉยต่อเสียงร้องทุกข์ของประชาชนเท่าไหร่ ความโกรธแค้นก็จะยิ่งบ่มเพาะมากขึ้น จนถึงจุดที่การประท้วงกลายเป็นทางเลือกสุดท้ายที่พวกเขาจะสามารถทำได้ ยิ่งไปกว่านั้น การแพร่กระจายของแนวคิดใหม่ๆ เช่น เสรีนิยม ประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชน ผ่านการพิมพ์ หนังสือ และการพูดคุยในวงกว้าง ก็มีบทบาทสำคัญในการปลุกจิตสำนึกของผู้คน ให้ตระหนักถึงสิทธิและศักดิ์ศรีของตนเอง และตั้งคำถามต่อระบบอำนาจที่ดำรงอยู่ การรับรู้ว่าตนเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่มีผลต่อชีวิตของตนเอง คือพลังที่มองไม่เห็น แต่ทรงอานุภาพอย่างยิ่ง เหตุการณ์หลักเมื่อเสียงที่ถูกกดทับดังขึ้น ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยการประท้วงครั้งใหญ่ที่สร้างผลกระทบอย่างมหาศาล หนึ่งในเหตุการณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือ การปฏิวัติฝรั่งเศส คศ หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด สังคมฝรั่งเศสแบ่งออกเป็น สาม ชนชั้นหลัก คือ ชนชั้นนักบวช First Estate ชนชั้นขุนนาง Second Estate และชนชั้นสามัญชน Third Estate ซึ่งประกอบด้วยประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ ชนชั้นแรกและชนชั้นที่สองได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ต้องเสียภาษี ในขณะที่ชนชั้นสามัญชนต้องแบกรับภาระภาษีที่หนักอึ้ง เศรษฐกิจฝรั่งเศสประสบปัญหาจากการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยของราชสำนัก และการเข้าร่วมสงครามหลายครั้ง ประกอบกับความอดอยากที่เกิดขึ้นจากการเก็บเกี่ยวที่ไม่ดีทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ตกอยู่ในสภาพความยากจนข้นแค้น บรรยากาศของความตึงเครียดดำเนินมาถึงจุดแตกหัก เมื่อพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก มีพระราชดำริที่จะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหาการคลัง การประชุมสภาฐานันดร Estates General ที่ถูกเรียกประชุมเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี กลับกลายเป็นเวทีการปะทะระหว่างชนชั้น เมื่อชนชั้นสามัญชน ซึ่งมีสัดส่วนประชากรมากกว่า แต่กลับมีสิทธิ์ออกเสียงน้อยกว่า ได้ประกาศตั้งตนเป็นสมัชชาแห่งชาติ National Assembly และสาบานตนว่าจะไม่ยอมสลายตัวจนกว่าจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาได้ เหตุการณ์นี้ถือเป็นจุดเกริ่นของการปฏิวัติ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม คศ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ประชาชนชาวปารีสที่โกรธแค้นได้บุกเข้ายึดคุกบาสตี ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองแบบเผด็จการของราชวงศ์ การบุกยึดครั้งนี้ไม่เพียงแต่การปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองจำนวนหนึ่ง แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงการต่อต้านอำนาจเบ็ดเสร็จอย่างรุนแรง ทั่วประเทศเกิดการลุกฮือของชาวนา โจมตีคฤหาสน์ขุนนาง และเผาเอกสารเกี่ยวกับภาระหนี้สิน การปฏิวัตินี้ได้นำไปสู่การประกาศปฏิญญาสิทธิมนุษยชนและพลเมือง Declaration of the Rights of Man and of the Citizen ซึ่งยืนยันหลักการสำคัญ เช่น เสรีภาพ ความเสมอภาค และภราดรภาพ แม้การปฏิวัติฝรั่งเศสจะเต็มไปด้วยความรุนแรง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สลับซับซ้อน รวมถึงช่วงแห่งการปกครองภายใต้ ยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัว Reign of Terror แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สั่นคลอนระบอบกษัตริย์ในยุโรป และจุดประกายแนวคิดเรื่องประชาธิปไตยไปทั่วโลก อีกตัวอย่างหนึ่งคือ การประท้วงของคนงาน และการเรียกร้องสิทธิในศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ หลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรม โรงงานขยายตัวอย่างรวดเร็ว แต่สภาพการทำงานกลับเลวร้าย คนงานต้องทำงานวันละ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมง ในสภาพแวดล้อมที่อันตราย ค่าแรงต่ำ และไม่มีสวัสดิการ การกดขี่นี้นำไปสู่การรวมตัวของคนงานเพื่อตั้งสหภาพแรงงาน และเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐาน เช่น การลดชั่วโมงการทำงาน การขึ้นค่าแรง และสภาพการทำงานที่ปลอดภัย การนัดหยุดงาน Strike เป็นเครื่องมือสำคัญในการประท้วง ซึ่งบางครั้งนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรง ระหว่างคนงานและนายจ้าง หรือแม้แต่การปะทะกับเจ้าหน้าที่รัฐ ในสหรัฐอเมริกา ขบวนการสิทธิพลเมือง Civil Rights Movement ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คือการประท้วงครั้งสำคัญที่ต่อสู้กับการแบ่งแยกสีผิว และอคติทางเชื้อชาติ ชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน ถูกกีดกันสิทธิขั้นพื้นฐานหลายประการ ทั้งในด้านการศึกษา การจ้างงาน การเลือกตั้ง และการเข้าถึงสถานที่สาธารณะ การประท้วงโดยสันติวิธี เช่น การเดินขบวน การนั่งประท้วง sit-in และการบอยคอตเป็นกลยุทธ์หลักที่นำโดยบุคคลสำคัญ เช่น มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ การประท้วงเหล่านี้เผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรง แต่ก็สามารถสร้างแรงกดดัน จนนำไปสู่การออกกฎหมายที่สำคัญ เช่น กฎหมายสิทธิพลเมือง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ Civil Rights Act of nineteen sixty-four และกฎหมายสิทธิในการออกเสียง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า Voting Rights Act of nineteen sixty-five ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อยุติการแบ่งแยกและการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ บุคคลสำคัญ ผู้นำเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง การประท้วงครั้งใหญ่มักจะมีบุคคลสำคัญที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำหรือเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้ บุคคลเหล่านี้ไม่ใช่เพียงผู้ที่กล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจ แต่ยังเป็นผู้ที่เสียสละ อุทิศตน และเป็นแบบอย่างของการต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ ในการปฏิวัติฝรั่งเศส แม้จะไม่มีบุคคลเพียงคนเดียวที่สามารถกล่าวได้ว่าเป็นผู้นำตลอดทั้งการปฏิวัติ แต่บุคคลที่มีบทบาทสำคัญได้แก่ แม็กซิมิเลียน โรเบสเปียร์ นักการเมืองผู้มีอิทธิพลในช่วงยุคแห่งความน่าสะพรึงกลัว ซึ่งมีแนวคิดที่จะชำระล้างฝรั่งเศสจากผู้ต่อต้านการปฏิวัติ ขณะที่มารีอังตัวเนต ราชินีแห่งฝรั่งเศส ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราฟุ่มเฟือย และการไม่แยแสต่อความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งเป็นเป้าหมายของความไม่พอใจของมวลชน ในขบวนการสิทธิพลเมืองในสหรัฐอเมริกา มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ คือบุคคลที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด เขาเป็นนักเทศน์และนักเคลื่อนไหวที่ส่งเสริมการต่อสู้ด้วยสันติวิธี การกล่าวสุนทรพจน์ I Have a Dream ของเขา ณ อนุสรณ์สถานลินคอล์น คือหนึ่งในสุนทรพจน์ที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ซึ่งปลุกเร้าจิตวิญญาณของคนให้ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม นอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญอื่น ๆ เช่น โรซา พาร์คส์ ผู้หญิงผิวดำที่ปฏิเสธที่จะลุกจากที่นั่งบนรถประจำทางให้แก่คนผิวขาว จุดประกายการประท้วงรถประจำทางในเมืองมอนโกเมรีสำหรับการเคลื่อนไหวของแรงงานนั้น บุคคลอย่างยูจีน เดบส์ในสหรัฐอเมริกา หรือคาร์ล ลิปเคเนกและโรซา ลักเซมเบิร์กในเยอรมนี เป็นผู้นำคนสำคัญที่ต่อสู้เพื่อสิทธิของคนงาน แม้ว่าการเคลื่อนไหวของแรงงานมักจะเกิดขึ้นจากฐานรากของคนงานจำนวนมาก แต่ผู้นำเหล่านี้ได้มีบทบาทในการจัดตั้ง การให้คำปรึกษา และการชี้นำทิศทางของการต่อสู้ บุคคลเหล่านี้แม้จะมีภูมิหลังและบทบาทที่แตกต่างกัน แต่ทุกคนล้วนมีจุดร่วมคือ ความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความเชื่อมั่นในอุดมการณ์ที่จะสร้างสังคมที่ดีขึ้น การกระทำและการเสียสละของพวกเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอีกนับล้าน ให้ลุกขึ้นมาแสดงพลัง และเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง ผลกระทบ การก่อร่างโลกใหม่จากความขัดแย้ง การประท้วงครั้งใหญ่ได้ทิ้งร่องรอยอันลบไม่ออกต่อประวัติศาสตร์โลก ผลกระทบของมันสามารถมองเห็นได้ในหลายมิติ ประการแรกคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง การปฏิวัติฝรั่งเศสได้นำไปสู่การล่มสลายของระบอบกษัตริย์ และการถือกำเนิดของสาธารณรัฐ ซึ่งเป็นแบบอย่างให้กับประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก การเรียกร้องสิทธิพลเมืองในสหรัฐอเมริกานำไปสู่การผ่านกฎหมายที่ยุติการแบ่งแยกสีผิว และส่งเสริมความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ การประท้วงของแรงงานได้นำไปสู่การจัดตั้งระบบกฎหมายแรงงาน การกำหนดค่าแรงขั้นต่ำ ชั่วโมงการทำงานมาตรฐาน และสิทธิของสหภาพแรงงาน ซึ่งเป็นพื้นฐานของระบบสวัสดิการสังคมในหลายประเทศ ประการที่ สอง คือการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม การประท้วงเหล่านี้ได้ท้าทายโครงสร้างทางสังคมที่เคยยึดถือมานาน การเคลื่อนไหวสิทธิพลเมืองได้ยกระดับการรับรู้เรื่องความเท่าเทียมทางเชื้อชาติ และลดอคติทางสังคมลง แม้ว่าการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป การประท้วงเรื่องสิทธิสตรี หรือการเคลื่อนไหวของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ในยุคปัจจุบัน ก็มีรากฐานมาจากการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชน ที่เริ่มต้นจากการประท้วงครั้งใหญ่ในอดีต ประการที่ สาม คือการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การเรียกร้องสิทธิของแรงงานได้นำไปสู่การปรับปรุงสภาพการทำงานและค่าแรง ซึ่งส่งผลต่อโครงสร้างเศรษฐกิจโดยรวม การประท้วงต่อต้านระบบศักดินา หรือการเรียกร้องให้มีการกระจายทรัพยากรที่ทำก็มีส่วนในการกำหนดนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาล นอกจากนี้การประท้วงยังส่งผลต่อแนวคิดและปรัชญา การปฏิวัติฝรั่งเศสได้แพร่กระจายแนวคิดเรื่องเสรีภาพ ประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชนไปทั่วโลก แนวคิดเหล่านี้ได้กลายเป็นรากฐานของระบบการปกครองสมัยใหม่ และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย การประท้วงของผู้ใช้แรงงานได้จุดประกายแนวคิดเรื่องสังคมนิยมและคอมมิวนิสต์ ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อประวัติศาสตร์ศตวรรษที่ ยี่สิบ อย่างไรก็ตาม ผลกระทบของการประท้วงก็ไม่ได้เป็นไปในทางบวกเสมอไป การเปลี่ยนแปลงหลายครั้งมาพร้อมกับความรุนแรง ความสูญเสีย และความไม่แน่นอนทางการเมือง การประท้วงบางครั้งอาจถูกใช้โดยกลุ่มผลประโยชน์ เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ซ่อนเร้น และนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง บทเรียน เสียงของประชาชนที่ยังคงดังอยู่ การศึกษาการประท้วงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ทำให้เราได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าหลายประการ ประการแรกคือ พลังของการรวมกลุ่ม เมื่อผู้คนที่มีความทุกข์ยากร่วมกัน ลุกขึ้นมาแสดงพลัง เสียงของพวกเขาจะดังขึ้น และไม่สามารถถูกเพิกเฉยได้ การรวมตัวกันทำให้ผู้คนรู้สึกเข้มแข็งขึ้น และมีอำนาจต่อรองกับผู้มีอำนาจ ประการที่ สอง คือความสำคัญของความยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน การประท้วงส่วนใหญ่เกิดขึ้นเมื่อมีผู้คนรู้สึกว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือถูกละเมิดสิทธิ การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการสร้างสังคมที่สงบสุขและมั่นคง ประการที่ สาม คือความจำเป็นของการมีส่วนร่วมทางการเมือง การประท้วงมักเป็นสัญญาณว่าระบบการเมืองปัจจุบันอาจมีช่องโหว่หรือไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ ประชาชนจำเป็นต้องมีช่องทางในการแสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจที่มีผลต่อชีวิตของตนเอง ประการที่ สี่ คือสันติวิธีเป็นเครื่องมือที่ส่งพลัง แม้ว่าการประท้วงบางครั้งจะนำไปสู่ความรุนแรง แต่การต่อสู้ด้วยสันติวิธี เช่น การประท้วงโดยสงบ การเจรจาต่อรอง และการใช้สิทธิออกเสียงเลือกตั้ง ได้พิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ประการสุดท้ายคือประวัติศาสตร์ยังคงดำเนินต่อไป การประท้วงในอดีตได้หล่อหลอมโลกปัจจุบันของเรา แต่การต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ความเท่าเทียม และสิทธิมนุษยชนยังไม่สิ้นสุด ยังมีการประท้วงเกิดขึ้นทั่วโลกในประเด็นต่างๆ เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และความขัดแย้งทางการเมือง เสียงของประชาชนยังคงดังอยู่ เป็นเครื่องเตือนไรว่าอำนาจที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ประชาชน และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากเสียงที่ดังขึ้น เพื่อทวงคืนสิทธิและศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์